ฮัลโหล สบายดี สวัสดีครับทุกคน อันนี้เราก็ย่างมา พบกับ EP 2ที่จะขึ้นไปเยี่ยมไปหาโคล่าเนาะ นี่ หลังจากที่วิดภูหน่วยนี้ วิดภูหน่วยนี้ไปมันก็บ่มีสัญญาณแล้วเนาะ ภูสูงหลายเขาเจ้าเจาะลง วิดภูหน่วยนี้ไปกะเป็นธรรมชาติที่งามหลาย เดี๋ยวเราจะถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอ ถ่ายวิวมาให้เบิ่ง นี่ทุกคน ถ่ายรูปอยู่นี่ก็งามเลย อันน่ะ <laughs> ไม่ ไปติดตามเบิ่งกันเลย นี่ทุกคน มาอยู่เทิงแห่งสูงเนาะ แห่งสูงแห่งนี่ บ่อนเฮาย่างลงมา เฮาย่างขึ้นมาเมื่อกี้ มันจะโค้งขึ้นมา โค้งขึ้นมา แล้วมาอยู่ที่นี่ แล้วก็โค้งไป โค้งไป โค้งไป อ๋อ เมื่อย ได้ยินเสียงรถมาแล้ว เฮาสิขอลัดรถไป เพิ่นสิให้ไปนำบ่ ไปนำได้บ่ นี่ทุกคน เพิ่นให้ไปนำแล้ว อ้าว นี่ไม่จอดเหรอ ฮะ อ้าว บ่ได้ไปเด้นี่ อ้าว แล้วคือบ่จอด เมื่อกี้ว่าไปนำได้บ่ แล้วก็ตอดหัว ตอดหัวใส่ อ้าว ต้องได้วิ่งตามแล้วเนี่ย ไปนำ <laughs> ไปนำ ไปนำ <laughs> จอดแล้วทุกคน เขาไม่ได้ ก็ติดรถไปนำ ไปบ่ได้ วิญญาณ ไป โอ้ย อย่าเนี่ย มา มา ฮอดแล้วทุกคน ฮอดแล้ว ไปใบบุญนี่กะ ฮอดแล้ว โคล่า อะไรใบบุญ โคล่า เมื่อกี้ขึ้นมาเหรอวะ โคล่าตัดผมใหม่ ขอบใจเด้อ ขอบใจหลายๆ โอเค